สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ยามเช้า วันพฤหัสบดีที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับอยู่ที่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับอยากจะให้เห็นบรรยากาศ การ ความสวยงามนะครับของ พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผา ที่วัดเขาทำเทียมฮะนี่ดีเจบอม เบื้องหลังการทำงานครับโอ้โหเพื่อนๆนี่ฮะบินโดรน นี่ครับใครอยากรู้ว่า มืออาชีพเขาทำงานกันยังไงครับนี่ใช้บินโดรนนะครับจากตรงนี้ฮะ บินโดรนมองเข้าไปครับนี่ ทำงานเพื่อโปรโมทท่องเที่ยวชุมชนครับนี่ฮะเราจะเห็นพระพุทธรูปใหญ่ตรงนู้นไหมครับด้านนู้นนะครับเราอยู่อยู่ที่บ้านหน้าผา ตอนนี้ดีเจบอมเอาโดรนบินเข้าไปแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้อยู่ตรงนี้เราอยู่ อยู่ห่างเท่าไหร่ครับตอนนี้
ประมาณ สี่ร้อย เมตรครับผม
สี่ร้อยเมตรนะครับสี่ร้อยเมตรบินเข้าไป บินเข้าไปที่องค์พระครับโอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้
มุมนี้สุดๆ เป็นไรอ่ะมุมนี้สุดๆครับ
Amazing เลยครับ
สวยงามนะตอนแรกผมนึกว่าเป็นพระพุทธรูปยืนนะเนี่ย
โอ้ยติดกับนี่เลยครับ เขาเลยครับ หลังพระพุทธรูปเป็นหินเลยครับ
โอ้โห
เป็นหน้าผาเลย
โอ้โหสวยจริงๆนี่มาอีกมุมนะครับเนี่ย
อืม นี่ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย
อ่านี่ฮะแล้วก็มองไปนี่ฮะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นพระพุทธรูปยืนที่ไหน ที่ไหนได้เป็นพระพุทธรูปนั่ง โดนนี้ดีกว่า
อืม
ด้านข้างมีบ่อน้ำ
อืมครับ
โอ้โห สุดๆมาก
ข้างบนน่ากำลังจะสร้างเจดีย์ด้วยครับ
ใช่ใช่เนี่ยเอาโดรนบินดูด้านข้างครับ
อืม โอ้มีถ้ำด้วยตรงนี้ เจาะผ่านตรงกลางครับ
อืม ก่อน ก่อนก่อนไปเที่ยวดูอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อน ก่อนไปเที่ยวนี่ฮะชมหน้าดีเจบอมสุดยอดมาก นี่ฮะว่าที่ ช่างภาพ ระดับประเทศคนต่อไป
โอ้โห
ไม่แพ้ไม่แพ้ National Geographic ครับ ขอบอก
เป็นรูปหัวใจเลยครับ ตรงนี้ลมค่อนข้างแรงมาก มีการเตือนจากหน้าจอนะครับ
อ๋อมันโดนเตือนมาเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อือหือ
อืม น่าจะยังไม่ค่อยมีรูปมุมสูง
ภาพนี้ก็คงจะโปรโมทไปในหลายประเทศนะครับ อาจจะผ่านจะผ่านทาง Shutterstock นะครับขายบ้าง YouTube บ้าง แล้วก็โปรโมทให้กับท่องเที่ยวชุมชนนะครับ อันนี้เรามาโปรโมทในนามของกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจเพื่อสังคมและกระทรวงดีอีนะครับ สุดๆไปเลยนะครับ นี่เป็นการเพิ่มมูลค่าของสิ่งที่เห็น และดีเจบอมนี่มีทักษะในการตัดต่อ ในการเลือกเพลงเล่าเรื่องแบบสุดยอดมากในฐานะที่ เป็นนักดนตรีแจ๊สนะครับ เป่าแซกโซโฟนแจ๊สนะครับเพื่อนๆ ไม่ธรรมดาครับ เก่งหลายอย่างมากๆ multitasking หนึ่งคนหลายหน้าที่หลายงาน เก่งมากๆ
ถ้าเจดีเสร็จนี้จะสวยมากนะครับ
อันนี้วิดีโออยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราไปยืนใกล้ๆก็ยังถ่ายไม่เหมือนอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
มาอย่างนี้เห็นเยอะกว่า
มุม wide angle ครับ
เป็นมุมกว้างนะครับ
สวยงามจริงๆครับ
เราทำเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆครับ โอ้ ได้มาพุทธานุสติ ถึงคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ เรื่องพระอภิธรรม พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎกครับ ทำให้เรามีความสุขทางใจในการใช้ชีวิตครับ
อืม ถ่ายแบบวายนะครับ เป็นพาราโนมาก็ได้ โอเค
รู้สึกทำให้ผมอยากจะบินโดรนเป็นบ้างเลย
อ่า ถ่ายแบบวายครับ มันจะรวมภาพให้ครับ อ่า เดี๋ยวคอยดูนะครับ อันนี้ภาพที่เราเห็นจะประมาณนี้นะครับ
ครับ
แต่เมื่อเสร็จแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับผม
โอ้โหนี่ฮะ เทคโนโลยี นี่ฮะ คือคุณค่าและความสามารถของเทคโนโลยีครับ สุดๆ ครับ พระพุทธรูปอยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้โดรนก็อยู่ด้านนู้นนะครับนะ บินอยู่นู่นนะฮะ กลับมาดูตรงนี้ครับ โอ้ นี่ฮะเจาะครับ
โอ้มีนกด้วยครับ อืม อืม
สวยงามมาก
เดี๋ยวเราจะแพนแบบรอบๆพระนะครับ
นี่ครับ มองสลับขึ้นไป
อือหือ
โอ้โห
ติดเลยนะครับ ติด
โอ้โห ดูดิ เข้าไป
อันซีนเลยครับอันเนี้ย
อันซีนมาก ไม่ใช่อันซีนธรรมดา
อืม เป็นมุมมองใหม่นะครับ เป็นหินเลย
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นพระพุทธรูปยืนแต่เป็นพระพุทธรูปนั่ง องค์ใหญ่มาก
เป็นหินจากผาเลยนะครับเนี่ยผมว่า
ครับ แกะ ต้องไปดูประวัติท่านหน่อย ตอนนี้เราอยู่ห่าง จากจุดที่ยืนอยู่เนี่ยนะครับประมาณระยะของโดรนบอกนะครับจากจุดที่ดีเจบอมยืนตรงนี้ นะครับแล้วมอง ไปที่องค์พระครับ เขาบอกว่าตอนนี้เจ็ดร้อยแปดสิบเมตรฮะ
เดี๋ยวผมจะลองขึ้นมุม เก้าสิบ องศาดู มุม เก้าสิบ
ครับนี่ก็เป็นเบื้องหลังในการทำงานโปรโมทท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ซึ่ง ก็ เป็นความทุ่มเทพยายาม ในการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวแหล่งท่องเที่ยว ออกมาในมุม ที่ไม่ค่อยมีใครเคยเห็นให้มากที่สุดแล้วก็ เพิ่มมูลค่าให้กับ แหล่งท่องเที่ยวรวมถึงองค์ความรู้เกี่ยวกับทางเทคโนโลยีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ